สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ้ายจุกลูกพ่อนะครับผม วันนี้ผมมารีวิวอินโดนะครับ สายแดงนะครับ เพิ่งซื้อเข้ามาบ้านนะครับ ตัวแรกเลยครับที่ซื้อเข้ามาเลี้ยงนะครับ ตัวนี้เป็นนกอายุ1 ปีนะครับ เสียงมันโคตรแหลมเลยครับ อันนี้ถ่ายจากกรงที่ได้มานะครับ แล้วก็อยู่กรงพักก่อนนะครับ ช่วงแรกๆเพื่อเป็นการปรับบ้านนะครับ วันนี้ก็ได้ วันที่3นะครับสำหรับการย้ายบ้านนะครับ ตอนนี้ ไอ้เจ้าฟุกนะครับ ดูเนี่ยมันเล่นมันอย่างนี้ครับ สายแดงนะครับ แล้วบังเอิญว่าเล่นมันวิ่งห่วงดีด้วยครับ เป็นนกวิ่งนะครับ ตอนนี้ผมชอบมากนะ ผมเลยเอามาเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวแรกของผมเหมือนกันนะอินโดสายแดง ดูเขาค่อนข้างจัดจ้านครับ เร็วเลย ยังเป็นเด็กน้อยนะครับ อายุ1 ปีนะครับ อันนี้ผมก็ได้มานะครับ ผมก็แฝนตรงไหนก็แฝนไว้ตรงนั้นนะครับ ที่เดิมไม่เปลี่ยนที่นะครับ ให้มันชินกับบ้านชินกับอะไรก่อนนะครับ แล้วก็ห้ามเทียบนกนะครับ เดี๋ยวนกที่บ้านกดเอานะครับ กดเอาเดี๋ยวจะไม่ร้องนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาอยู่ได้3 วันนะ นี่ ฟุกฟุก ฟุกแล้ว นี่นะครับผมหลังจากที่ผมได้อินโดนะครับ มาอยู่กับผมได้3 วันนะครับ ผมก็แฝนไว้ตรงไหน ผมก็แฝนไว้ตรงนั้นนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ แล้วพอหลังๆเขากล้าร้องมากขึ้น กล้าร้องกล้าลิกนะครับ เราก็ย้ายที่แขวนในบ้านเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้เขาชินนะครับ อันนี้นกอายุ1 ปีนะครับ ยังแข่งไม่ได้นะครับ ต้องขยันพาเที่ยวบ้านเพื่อนก่อนนะครับ พอเที่ยวบ้านเพื่อนเสร็จ ต้องกล้าร้องกล้าลิกแล้วเราก็ไป พาไปสนามนะครับ แขวนไว้นอกสนามก่อนก็ได้นะครับ ดูอาการถ้านกกล้าร้องก็ค่อยขยับไปทีละนิดนะครับ ไม่ต้องรีบ ครับผม วิธีของผมนะ อันนี้วิธีของผมนะที่ผมเอานกเข้าบ้านมาใหม่ ผมก็จะ แขวนไว้ตรงไหนก็ไว้ตรงนั้นนะครับ ผมแยกกับนกที่บ้านนะครับ ถ้าเราไปแขวนรวมกันนะ มันอาจจะกดนกตัวใหม่เราได้นะครับ อาจจะทำให้นกตัวใหม่เราไม่ร้อง ก็ได้นะครับ ก็เลยต้องแยกไว้นะครับ ครับผม ค่อยๆเลี้ยงกันนะครับ ทุกคน วันนี้ผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ อินโดนกใหม่ผมนะครับ เป็นตัวแรกที่ผมซื้อเข้ามาเลี้ยงเองที่บ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อเจ้าฟุกนะครับ ฟุกเร็ว ฟุก ฟุก เร็ว หล่อเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็ให้อาบน้ำนะครับ อาบน้ำเสร็จก็เก็บเข้านอนนะครับ ผมแยกไว้ตัวเดียวก่อนนะครับ โอเค วันนี้ก็มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ฟุก เออ ยังดิ้นอยู่ครับ นกยังไม่นิ่ง 100% นะครับ แต่ก็อินโดผมก็ให้เขาดิ้นแบบนี้แหละครับ แต่ยุเขาร้องดีนะครับ เวลาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้ก็ต้องรออายุนะครับสัก 2-3 ปี แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอ้เจ้าแซมผมที่ทำคลิปถ่ายขนให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แข่งแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เวลาแต่งเวลาแข่งนี่สไตล์ผมแบบผมนี่จะทำยังไง นะ ฟุกเร็ว ฟุกเร็ว เร็วเร็วเร็ว ฟุกสองมา เร็วเร็ว แมวดิวิกเวียวเร็วฟิกเร็วไอ้ฟุกเร็ว โอเค ตอนนี้เจ้าของเก่าบอกว่ายังดิกไม่เป็นเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีเก็บนกใหม่ ในแบบของผมนะ เพื่อนๆพี่ๆไว้ทำตามกันได้นะครับ ก็คือวันแรกที่ได้นกมานะครับ ก็เอามาแขวนไว้ก่อนให้มันร้องก่อนนะครับ แล้วก็ ให้อาบน้ำได้ก็ดีนะครับให้อาบน้ำเสร็จก็รอ กรงแห้งรอขนแห้งก็เอาไปเก็บนะครับ ให้เขาพักเลยวันแรก แต่วันที่สองเอาออกมาเลี้ยงตัวแรกนะครับ ออกมาเลี้ยงตัวแรกของบ้านเลย เอามาแขวนไว้ที่เดิมนะครับ ที่เราเคยแขวนนะครับ อย่าให้ปะทะกับนกในบ้านนะครับ ให้มันชินให้มันอะไรก่อนนะครับ ของผมนี่ยังไม่ให้ปะทะตัวไหนเลยนะครับ เพราะตัวนี้มันยังอ่อนด้วยนะครับ นกมันยังเด็ก นะครับ นกได้อายุปีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าเขากล้าร้องขึ้นก็ย้ายที่แขวนในบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมไม่ให้นกปะทะก่อนนะครับ ให้มันกล้าร้องกล้าลิกก่อนนะครับ แล้วค่อยออกไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับ โอเคครับทุกคนนี่คือการย้ายบ้านสไตล์ ช่องไอ้จุกลูกพ่อนะครับวัยรุ่นเลี้ยงนกนะครับ ผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ วิธีการ ย้ายนกเข้าบ้านใหม่นะครับ ควรทำยังไง พี่ๆก็ เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ แบบสไตล์ผมนะครับ อาจจะไม่ได้ดี 100%นะครับ แต่ว่าผมเน้นผลนะครับ เน้นให้นกร้องนะครับ ถ้านกร้องเราก็สบายใจแล้วครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมแล้วติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรใหม่ๆแบบไหนครับมาให้เพื่อนๆได้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็นำปรับไปใช้นะครับ ในการเลี้ยงนกให้มีความสุขนะครับ โอเคสำหรับ วิธีการย้ายบ้านนกใหม่ก็จบแค่นี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ